คนที่ผิดศีลผิดธรรมไม่มีใครเป็นสุข ที่ชั่วแล้วยังดูดีอยู่ได้ บางทีราศีเงินราศีอำนาจดูจับตา แต่ถ้าได้ใกล้ชิดจริงๆจะเห็นความคล้ำหมองหรือรังสีที่แผ่ออกมาเป็นความทุกข์อันเกิดจากการสั่งสมบาปอกุศล ความคันความเปรี้ยวปากอยากทำบาป ชนิดที่ไม่อยากห้ามใจนั้น มีอยู่ในมนุษย์ทุกคน บางทีก็มาในรูปความคิดฝ่ายต่ำที่ต้านยาก แม้เหตุผลดีๆก็สู้ไม่ได้ สิ่งนี้เป็นพลังระดับสังสารวัฏ และวิธีที่ดึงดูดให้ติดอยู่กับสังสารวัฏ คือจะต้องไหลลงต่ำ อย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า จิตมีธรรมชาติไหลลงต่ำเหมือนน้ำ ถ้าสู้ได้ง่ายๆหรือหลุดไปได้ง่ายๆวงล้อสังสารวัฏคงพังกันพอดี เหยื่อหรือกับดักที่ล่อใจหรือยั่วยุให้ผิดศีลผิดธรรมก็คือ เหยื่อล่อทางกาม เหยื่อล่อทางความอาฆาตแค้น คำว่ากามหมายถึงรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่น่าชอบใจ ซึ่งรวมถึงลาภยศชื่อเสียงไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องทางเพศเท่านั้นนะครับ เหยื่อหรือกับดักที่ล่อใจหรือยั่วยุให้ผิดศีลผิดธรรม ก็คือเหยื่อล่อทางกาม เหยื่อล่อทางความอาฆาตแค้น โกรธอาฆาตแค้นแล้วจะต้องทำลายล้าง โลภที่จะชิงทรัพย์ โลภที่จะเอาชีวิตเขามาขาย โลภมองร่างกายของฝ่ายตรงข้ามเป็นวัตถุกามที่จะสนองให้ตัวเองเกิดความพึงพอใจขั้นสูงสุดได้ ถ้าหากไม่สามารถระงับอกระงับใจกับวัตถุเหล่านี้ ในที่สุดมันก็เกิดการงับเหยื่อ ซึ่งผลมันเห็นชัดๆนะครับว่าเป็นความทุกข์ แต่ตอนจะงับเนี่ยมันไม่เห็นว่าเป็นทุกข์ ตอนที่งับเหยื่อมันอร่อย คนส่วนใหญ่จะปักใจเชื่อว่า ถ้าไม่ยอมถลำตัวเข้าสู่กับดักจะเป็นทุกข์ ได้มาถึงจะมีความสุข มองอย่างนี้เชื่ออย่างนี้ เรียกว่าจุดชนวนความคิดแบบมักง่าย สายตาที่มองไปบนเส้นทางของกรรมวิบากมันสั้น จะเอาแค่ของเฉพาะหน้า ถ้าเราตัดสินใจมุ่งหน้าลงต่ำ ก็จะต่ำลงไปเรื่อยๆ เหมือนทางลาด ตอนแรกลาดแค่น้อยๆ แต่พอทำไป มันลาดมากขึ้นมากขึ้นทุกที จนกระทั่งว่าเราไม่มีแรงเบรกที่จะไปห้ามอะไรอีก ตรงนี้เป็นธรรมชาติเป็นกลไกของสังสารวัฏ การออกจากกับดัก ก่อนอื่นเราต้องเห็นว่าการออกจากกับดักเป็นสุข มนุษย์มีความสามารถคิดได้ไกลกว่าสัตว์เดรัจฉาน คือสามารถมองเห็นว่า คนที่ผิดศีลผิดธรรมไม่มีใครเป็นสุข มีความทุกข์กันทั้งนั้น มีแต่หน้าคล้ำดำหมองกันทั้งนั้น ที่ประเภทชั่วๆแล้วยังดีอยู่ได้ บางทีราศีเงินราศีของความมีอำนาจมันดูจับตา แต่ถ้าได้ใกล้ชิดจริงๆจะเห็นความคล้ำหมองอันเกิดจากการสั่งสมบาปอกุศล จะรู้สึกถึงกระแสนรกหรือรังสีที่แผ่ออกมาเป็นความทุกข์ ทุกข์อันเกิดจากความรู้ตัวว่าอยู่ในกองบาป เป็นคนบาปถามว่าฝันดีได้ไหม มันไม่ได้มันต้องฝันร้ายนะ มีความรู้สึกว่าถ้าตายไปจะไปดีไม่ได้ แม้ว่าจะปากแข็งบอกว่าไม่เชื่อเรื่องนรกสวรรค์ แต่เอาเข้าจริงๆมันมีความฟุ้งซ่านชนิดหนึ่งก่อกวนอารมณ์อยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะมีเงินมีบ้านมีรถยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหน มันมีความไม่สงบรบกวน ไม่สามารถที่จะรู้สึกเป็นสุขได้ ให้รู้สึกว่าของที่มีอยู่หมดค่าไปเร็วมาก ได้มาแค่ไม่กี่วันเนี่ย รู้สึกว่าไม่มีค่าแล้ว ตัวความทุกข์ที่ฝังแน่นอยู่ในใจจริงๆเป็นเครื่องพิสูจน์ว่า บาปกรรมสั่งสมแล้วทำให้เกิดทุกข์ ส่วนบุญยิ่งสั่งสมยิ่งเบายิ่งเป็นสุข คนที่สั่งสมบุญไว้มากๆมักเกิดความรู้สึกจริงๆว่ายังไม่ต้องสร้างบ้านในอนาคต ยังไม่ต้องสร้างวิมานในอากาศที่ไหนหรอก เอาแค่ความรู้สึกในตอนนี้ก็สวรรค์แล้ว เป้าหมายสูงสุดของพุทธ คือการหลุดพ้นแรงดึงดูดของสังสารวัฏให้เด็ดขาด การตั้งใจรักษาศีลเป็นการขยับออกห่างจากสังสารวัฏไปนิดหนึ่ง เส้นทางนี้ถ้าใจไม่แข็งพอตั้งใจไม่จริงพอ คุณจะแพ้และรู้สึกแย่ อยากประชดด้วยการปล่อยตัวตกต่ำดำดิ่งลงไปเรื่อยๆ หากใจแข็งพอตั้งใจจริงพอ คุณจะชนะเป็นเปลาะๆรู้สึกดีขึ้นเป็นเปลาะๆและเห็นตัวเองพ้นแรงดึงดูดหนักๆมาตามลำดับ ขอแค่หนักแน่นพอณจุดเริ่มต้นเถอะ